สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับคุณยายฟ้าใสนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนคุณยายนะคะ วันนี้ คุณยายอร่อยไหมคะ คุณยายสวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะโอ้ยต้นสับปะรดต้นใหญ่เลย <laughs> ดูทำตาโต คุณยายบอกกำลังยืนหลับอยู่เลย ใครเรียกเนาะ เคาะใหญ่นะคะ ต้นสับปะรด อร่อยไหมคะ คุณยาย กินยังไงให้มีความสุขนะคะ กินยังไงเนาะ กินไปด้วยหลับตาไปด้วยเลยคุณยาย โอ้โห ดูท่ายืนนะคะ ดูขาหลัง นี่ดูขาหลังคุณยาย โอ้โห ดูท่ายืน ดูขา ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะคะ บ้านคุณยายของเรา เหมือนลมจะเล็กนะคะ แดดจะส่องนิดนึง เสียงอะไรคะคุณยาย คุณยายกินอย่างเดียวเลยคุณยาย เรื่องกินก็ไม่ถอยเหมือนกันนะคะ คุณยายของเรา อร่อยไหมคะ บอกหน่อยเรื่องอร่อยไหม อร่อยไหมคะ เคลิ้มแล้วนะคะ หิวก็หิว ง่วงก็เหมือนจะง่วง <laughs> เหมือนความเคยชิน เหมือนความเคยชินนะคะ กินไปด้วยหลับตาไปด้วยคุณยาย โอ้ดูดู โอ้ยเสียงเคี้ยว ทำไมเคี้ยวเหมือนคนไม่มีฟัน โอ้ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพามา ส่องคุณยายอีกนะคะ คุณยายสุดสวยนะคะ ดูจมูกโด่งเลย นี่ดูท่ายืนดูขา <laughs> มีการพักขาด้วยคุณยาย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณยายของเราด้วยนะคะ ช่องเล็กๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายกับน้องๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนคุณยายจ๋า สวัสดีค่ะ